ครับก็สวัสดีครับแล้วก็ สวัสดีนะครับเพื่อนๆชาว DIY ทุกท่านนะครับก็ สำหรับนะครับปีนี้นะครับปี 2566 นะครับ สำหรับท่านที่ สอบถามกันเข้ามาในเรื่องของ การต่อปรีไมค์ใช้กับบอร์ด HT22 นะครับ ก็วันนี้มาทำ แนวทางนะครับให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ ก็ สำหรับนะครับวิธีของผมนะครับเอาเป็นวิธีการของผมละกันนะครับ เพราะว่า เนื่องจากวิธีการมันไม่มี ตายตัวนะครับแล้วแต่เทคนิคของใครของมันสำหรับช่างแต่ละคนก็จะมีวิธีการทำไม่เหมือนกันนะครับ สำหรับตัวของผมเองนะครับก็จะเป็นการ ทำ ลักษณะคล้ายๆกันกับตัว HT21 นะครับ สำหรับนะครับเจ้า HT22 นะครับ ตำแหน่งที่เป็นสัญญาณ in out นะครับของผมเองผมก็จะใช้ ตำแหน่งเดิมนะครับก็คือจะเป็นตำแหน่ง 45 กับ 47 เหมือนเดิมนะครับ 45 47 นะครับอยู่ตรงไหนนะครับอยู่ตรงนี้นะครับ 45 นะครับแล้วก็ 47 นะครับ จะเป็นตำแหน่งที่เราจะจำเอาสัญญาณ in out ของสัญญาณบลูทูธกับ สัญญาณที่เราจะเอาไปป้อนเข้าตัวชุดแอมนะครับ ส่วน การตัด mute นะครับก็จะเป็นการตัด แบบเดียวกันกับ HT21 นะครับก็คือ ให้เรา ทำการตัดลายเส้นตรงนี้นะครับ เส้นนี้นะครับเส้นนี้ เส้นที่มัน เขียนว่า Q1 ทับไว้เนี่ยทับเส้นนี้ไว้นะครับ ให้เอา คัตเตอร์นะครับหรือมีดนะครับทำการตัดลายเส้นให้มันขาดออกจากกันนะครับ ตัดลายวงจรให้มันขาดนะครับตัดขาดออกไปเลยนะครับ แล้วก็ตำแหน่งการเชื่อมต่อกราวสัญญาณนะครับ เราก็ใช้จุดนี้นะครับเอาคัตเตอร์ขูดขูดขูดเพื่อให้เห็น ลายปริ้นนะครับ ขูดสัก 1.2 จุดก็ได้นะครับเพราะสัญญาณเรา2เส้นนะครับ ทีนี้ก็เราก็ทำการปลด 45 กับ 47 ออกนะครับถอดออกแล้วก็ ทำการต่อสายสัญญาณเข้ามาแทนนะครับก็ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ นะครับเมื่อเราทำการ ปลดออกแล้วนะครับเราก็จะทำการจำสัญญาณลักษณะประมาณนี้นะครับ ก็คือ ฝั่งที่เป็นสัญญาณ Input นะครับ Input จะอยู่ฝั่งทางด้านขวานะครับ ฝั่งนี้นะครับฝั่งที่อยู่กับขาปลานะครับฝั่ง Input ก็คือเป็นสัญญาณของ IC Bluetooth นะครับ Input ก็คือ สัญญาณ in ตรงนี้เนี่ยเราจะเอาไปเข้า Input ของไมค์นะครับ ซึ่งเดี๋ยวปรีไมค์ที่ผมจะทำเป็นตัวอย่างให้ดูวันนี้ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ตัวนี้ที่ผมมีอยู่นะครับ เป็นรุ่นเดียวสำหรับรุ่นอื่นเนี่ยผมยังไม่มีข้อมูลนะครับ ก็เขาก็จะมีตำแหน่งเขียนบอกนะครับ in out นะครับ audio in audio out นะครับ เราก็จะต่อเข้าตามนี้นะครับ ก็คือ ฝั่งด้านนี้เป็น input เราก็จะเอามาต่อเข้ากับ input ไมค์นะครับ ส่วน output ไมค์เราก็จะไปจำเข้ากับ output ไมค์นะครับ สำหรับจุดนี้ที่เราถอดออกนะครับ ถ้าต้องการ กลัวจะหลุดนะครับ ถ้าต้องการที่จะ เอากาวล็อกไว้ก็ล็อกกาวไว้สักหน่อยก็จะดีนะครับ หรือท่านใดกลัวจะเลอะบอร์ดก็ไม่ต้องก็ได้นะครับ แต่ก็ต้องหาวิธีล็อกสายสัญญาณไว้ไม่ให้มัน ดิ้นนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่ามันขยับได้เนี่ย โอกาสที่มันจะทำให้แผ่น ลายวงจรเส้นเล็กๆเราเนี่ยขาดได้นะครับ แล้วมันก็จะต่อลำบากมากนะครับ โอเคนะครับ ก็ทีนี้นะครับ พอเราได้สัญญาณ in out แล้วนะครับ เราก็ เอาทำการเข้ากับ ต่อเข้ากับปรีไมค์เลยนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นด้าน out นะครับ แล้วก็จะดู จะเขียน in out นะครับ แล้วก็ต่อเข้าที่ out ได้เลยนะครับ สำหรับสายชีนตัวนี้เป็นสายชีนสำเร็จรูปนะครับ ก็ที่ร้านมีขายอยู่นะครับ ฝั่ง in ก็ต่อเข้ากับฝั่ง in นะครับ ทีนี้ก็ สำหรับไฟเลี้ยงนะครับ ปรีไมค์ตัวต้องต่อไฟเลี้ยงนะครับ ถ้าไม่ต่อไฟเลี้ยง ปรีไมค์จะไม่ทำงานนะครับสำหรับปรีไมค์ตัวนี้ใช้ไฟเลี้ยง 12 โวลต์นะครับ บางท่านซื้อไปแล้วไปต่อแบต 6S 7S เข้าไปนะครับ ปรีไมค์พังนะครับ พังทันทีนะครับ เพราะว่า ปรีไมค์เขาจะมีวงจร สร้างแรงดันอยู่นะครับ ถ้าเกิดเราต่อไฟเกินเนี่ย ถ้าไฟเกิน3บวกลบ 18 โวลต์นะครับ มันจะ มีโอกาสพังทันทีนะครับ ก็แนะนำให้ใช้ 12 โวลต์นะครับ แต่ท่านใดใช้แบตโวลต์สูงอยู่ แต่ต้องการใช้ปรีไมค์ด้วยก็แนะนำใช้พวก step down ลดแรงดันไฟเอานะครับ สำหรับ การ test วันนี้นะครับ อันนี้ผมจะ test ให้ดูคร่าวๆนะครับ test ให้ดูคร่าวๆเพราะว่า วันนี้เวลาค่อนข้างจำกัดนะครับ พอเรา กดตรงนี้ก่อน พอเราทำการจำได้สัญญาณ in out ตัด mute แล้วนะครับ ก็ จะเสร็จสิ้นแล้วนะครับ มันก็ไม่มีอะไรนอกเหนือจากนี้แล้วเนาะ มีแค่นี้เองนะครับ มีแค่นี้เองก็คือทำการจ่ายไฟเข้านะครับ จ่ายไฟเข้าที่บอร์ดไมค์ จ่ายไฟเข้าแอมนะครับ แอมก็จะทำงานนะครับ ถ้าเราทำการตัด mute แล้วนะครับตัวพัดลมเขาเนี่ยก็ยังจะคง ทำงานแบบปกติอยู่ก็คือจะทำงานตามสัญญาณเสียงเพลงนะครับถ้าไม่มีการเล่นเพลงเขาจะไม่ทำงาน ทีนี้เนี่ยถ้าเราไม่แน่ใจว่า mute เราตัดขาดหรือยังนะครับให้เราลองเอามือแตะๆดูนะครับแล้วต่อลำโพงแล้วก็แตะๆดูถ้าแตะมีสัญญาณดังขึ้นอย่างนี้นะครับก็แสดงว่าเราปลด mute เรียบร้อยแต่ถ้าเรายังไม่ได้ปลด mute นะครับถ้าเราเอามือมาแตะแถวนี้เนี่ยจะไม่มีสัญญาณเสียงดังขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมการทำการทดลองเสียงไมค์ให้ดูก่อนว่าใช้ได้หรือยังนะครับ สักครู่นะครับ ทำการเสียบไมค์เข้านะครับ เช็คเช็ค ลืมเปิดวอลลุ่มนะครับ เช็ค เช็คทดสอบ ก็ลำโพงกับไมค์อยู่ใกล้กันมากนะครับเดี๋ยวผมเอาลำโพงหันนี้กัน เช็คเช็คทดสอบ เช็คเช็คทดสอบทดสอบ เช็คเช็ค เช็ค เช็ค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 ทดสอบเช็ค1 2 3 4ทดสอบทดสอบก็สำหรับการต่อปรีไมค์ก็ถือว่าใช้ได้นะครับสำหรับ เรื่องเสียงเนี่ย ก็แล้วแต่ว่าเราจะไปใช้ ไมค์คุณภาพยังไงนะครับปรีไมค์คุณภาพยังไงแล้วก็ลำโพง นะครับอันนี้ก็คือผมยังไม่ได้ทำการปรับแต่งเสียงอะไรนะครับแค่ทำให้ดูว่าทำเสร็จแล้วมันใช้งานได้จริงไหมนะครับก็ประมาณนี้นะครับ ก็สำหรับการปรับก็แล้วแต่ว่าใครจะไปปรับเอายังไงนะครับ ก็ ตัวปรีไมค์ตัวนี้จะเป็นระบบ Echo Delay นะครับ เช็ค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  เช็คทดสอบเช็คทดสอบเช็คเช็คทดสอบทดสอบทดสอบ1 2 3 4ก็เอาเป็นว่า ตามนี้เลยนะครับไม่มีอะไรยุ่งยากนะครับสำหรับเจ้า HT22 ต่อใช้กับปรีไมค์นะครับ